สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะครับถึงเรื่องสถานการณ์นะทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับ กรณีนี้ครับผมเพิ่งได้พูดถึงว่านะนิวเคลียร์ในยูเครนเนี่ยอาจจะยุติสงครามนิวเคลียร์ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ชักไม่แน่ใจนะครับว่ายิงนิวเคลียร์ในยูเครนเนี่ยอาจไม่หยุดนะแต่ต้องยิงไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ท่าทีที่ไม่เลิกรานะครับของพวกตะวันตกที่จะสนับสนุนนะทางการเงินและทางการอาหารนะแก่ยูเครนอย่างต่อเนื่องมาตลอด 2 ปีที่ผ่านมา ทั้งที่รัสเซียนะขู่ต่างๆนานานะครับว่านะจะนำไปสู่การเกิดสงครามตรงระหว่างรัสเซียกับเนโตได้ และอาจนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3นะครับซึ่งมันก็ยากนะที่จะหลีกเลี่ยงสงครามนิวเคลียร์ในที่สุดนะ แต่ก็ดูเหมือนว่าทางตะวันตกนะครับไม่สนใจมากนักนะครับเพราะคิดว่าเป็นแค่คำขู่เท่านั้น ส่วนทางยูเครนนะครับก็ดูเหมือนว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะอาจจะเป็นเพราะว่ามีพันธมิตรตะวันตกนะครับทั้งกลุ่มเนโตและก็ในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยให้การหนุนหลังนะทั้งทางด้าน อาวุธแล้วก็ทางการเงินนะครับอยู่อย่างต่อเนื่องนะจนในที่สุดเนี่ย ก็ มีการตัดสินใจนะครับรุกรานนะเข้าสู่อาณาเขตภูมิภาคเคิร์ดนะครับชายแดนของรัสเซียด้วยกำลังนะหลายกองพลแล้วก็ยังได้ใช้นะครับอาวุธนะที่ได้รับมาจากทางตะวันตกเนี่ย ยิงเข้าทำลายนะสะพานแล้วก็นะบริเวณอาณาเขตของรัสเซียด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเย้ยประธานาธิบดีปูตินกันเลยทีเดียว แล้วก็ยังถามนะทางตะวันตกว่าเอาไหนล่ะเส้นแดงปูตินอยู่ตรงไหน นะขนาดยูเครนเนี่ยรุกรานเข้ามานะในอาณาเขตรัสเซียอย่างนี้แล้วเนี่ย ใช้อาวุธนะตะวันตกเนี่ยนะครับยิงนะเข้าใส่สะพานนะภูมิภาคเคิร์ดของรัสเซียแล้วเนี่ยไหนเส้นแดงปูตินอยู่ตรงไหนล่ะ นะขนาดรุกเข้ามาซะอย่างนี้แล้วนะครับใช้อาวุธตะวันตกยิงทำลายขนาดนี้แล้วนะครับรัสเซียไม่เห็นนะกล้าประกาศสงครามกับเนโต้นะครับหรือใช้อาวุธนิวเคลียร์เลยนะคำถามเส้นแดงอยู่ที่ไหนใช่ไหมอันนี้เป็นการเรียกว่าตบหน้าปูตินก็ว่าได้นะครับ มันการกระทำที่ห้าวเป้งของยูเครนเนี่ยก็นับว่าเป็นการท้าทายเส้นแดงนะครับของรัสเซียนะว่าแค่คำขู่ไร้น้ำยาจริง นะขั้นต่อไปของยูเครนก็คือว่าขอให้กลุ่มตะวันตกเนี่ยอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลนะครับอย่างขีปนาวุธ Storm Shadow นะของอังกฤษแล้วก็ ATACMS ของสหรัฐเนี่ยยิงลึกเข้าไปถล่มนะบรรดาที่ตั้งนะทางทหารในอาณาเขตรัสเซียเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตนเองนะครับอันนี้เป็นการกล่าวอ้างนะครับ จนประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะครับของรัสเซียนะครับต้องออกประกาศว่าถ้าหากตะวันตกอนุญาตยูเครนใช้บรรดาอาวุธพิสัยไกลเนี่ยยิงเข้ามาในอาณาเขตของรัสเซียนะครับ นั่นคือการประกาศนะ เรียกว่าอยู่ร่วมในสงครามกับรัสเซียของพวกตะวันตกแล้วอ่ะ ดังนั้นนะครับครั้งนี้เนี่ยหากตะวันตกอนุญาตยูเครนนะครับก็ถือเป็นการประกาศสงครามตรงกับรัสเซีย เพราะว่าข้ามเส้นแดงอันตรายของปูตินนะฮะ รัสเซียเนี่ยอาจใช้นิวเคลียร์ยิงสกัดกั้นนะการถูกรุมโจมตีในครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่านะครับการยิงนิวเคลียร์ในยูเครนเนี่ยอาจไม่หยุดสงครามครั้งนี้ได้อีกต่อไปหรือไม่นะครับ เพราะว่านะมันจะเข้าแผนกับดักยูเครนและพวกตะวันตกก็จะไม่หยุดสงครามนี้ได้นะครับ อาจมีความจำเป็นนะต้องใช้นิวเคลียร์ ในบางชาตินะครับของเนโตเลยทีเดียวหรือเปล่านะครับ ตามคำแนะนำนะของผู้เชี่ยวชาญทางการทหารของรัสเซียนะครับ เพราะว่าหลักนิยมเดิมเนี่ยมันไม่มีประสิทธิผลในการป้องปรามนะครับ ถ้ามีการแก้หลักนิยมนิวเคลียร์ใหม่เนี่ยก็จะต้องเล็งเป้าหมายนะไปที่ บรรดาประเทศตัวตึงในกลุ่มเนโต้นะที่เป็นปฏิปักษ์โดยตรงเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ